สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขูสู่คน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านกุดผึ่งอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูอีกคือเก่าเช่นเคยนะครับผมเพิ่นจะมาฝากจากตัวจากโคม เดี๋ยวเขาไปสอบถามคนสวยอีกคือเก่าล่ะครับผม สวัสดีครับแนะนำซื้ออีกนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อว่าหมอลำรัฐดาวันฝ่าหวนค่ะ
ครับ
จ้ะ
อ่ามื้อนี้เขามาเปิดจากตัวจากโคมครับผม
มื้อนี้ว่าสิมาเปิด แม่ลูกโคมหนึ่งแล้วก็ตัวผู้ตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะจ้ะ
แต่สุดก่อนนั่นเขาเปิดไปนี่มีผู้ต้อนรับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่มาเบิ่ง
ครับ
นำรัฐดาวันนะคะเนาะจ้ะที่เอาไปขอให้เลี้ยงง่ายๆนะคะเด้อ
ครับ ครับ
จ้ะกับมื้อนี้ก็มาเปิดอีกอีกโคมหนึ่งค่ะ
อันนี้ กับ
จ้ะ
ตัวผู้อีกตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะตัวผู้ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวผู้อีกเอ่อแม่นี่เพิ่นชื่อว่าจังไดครับ
ชื่อว่าเจ้าดอกคูณค่ะ
เจ้าดอกคูณเราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับผม
เล่ากอนะค่ะเป็นสายพันธุ์บ้านๆค่ะ
สายพันธุ์บ้านๆเนาะ เอ่อความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ความสูงประมาณอันร้อยยี่สิบเก้า
ครับร้อยยี่สิบเก้าเนาะประกันความสูงราคาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
ครับสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
ท้องว่างอยู่ค่ะ
เป็นท้องว่างเพิ่นมีลูกอีกนำอีกตัวหนึงเนาะ
จ้า มีลูกตัวหนึ่งค่ะ
ครับเบิ่งแม่มันก่อนเนาะ
ค่ะเบิ่งเมก่อนเนาะค่ะ
ครับผมเบิ่งแม่มันก่อนนะครับผมเบิ่งอัตลักษณ์เนาะครับ
เลี้ยงง่าย
อัตลักษณ์ของควายไทยเนาะครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับกับพี่จับตายางคักเนี่ยนะครับ
จ้า
แม่ตัวนี้นะครับอายุ
ยาวค่ะยาวอยู่
ครับหัวหมอท้องนะครับแม่เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วครับนี่
แม่น่ะบ่ค่ะได้ประมาณ มันเป็นท้อง ท้องสาวไหมคะ
ครับ เป็นได้ลูกแรกแม่นบ่ครับ
ท้องแม่นางลูกแรกค่ะ
ได้ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกค่ะแม่นางแม่นาง
ได้ลูกแรกเนาะเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
แม่นางท้องว่างตัวผู้
เอามาเบิ่งลูกเพิ่นเนาะ
โอ้ลูกสวยค่ะลูก
ลูกเพิ่นสวยเนาะครับสายพันธุ์ใดครับผมนี่
จ้า สายพันธุ์เจ้ายิงไงนะคะเนี่ย
เจ้ายิ่งใหญ่เนาะ
ผสม
เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
เป็นตัวผู้ค่ะชื่อว่าเจ้าโลโก้ค่ะเจ้าโลโก้
เราเจ้าโลโก้เนาะ
แมนค่ะ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
อู้สูงกับ เมน่ะสูงร้อยยี่สิบเก้าลูกสูงร้อยสิบแปด
ครับผม
ค่ะกับซัมเมค่ะลูกค่ะ
อัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเนาะเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
จ้าลูกหลานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า มีใบมีหลอดเนาะครับ
มีใบมีหลอดค่ะลูกทับ
ครับมาเบิ่งใบเบิ่งหลอดเพิ่นนะครับ
จ้าโอเคค่ะ
อ่าเดี๋ยวดึงขึ้นไปพุ่นเลยครับผม
มา มานี่เร็ว
ดึงขึ้นไป
มานี่เร็วมาแล้วจ้ะดอกคูณมาดอกคูณมา
ครับมาเบิ่ง
โลโก้มา
ครับมาชมเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับเป็น อ่า เจ้ายิ่งใหญ่เนาะครับเนาะปาดใบจนว่าเก่าหลายเนาะครับเนาะ
จ้าผู้เฒ่าคนขาย
เจ็บใบบักโดนเนาะผู้เฒ่าของผู้เฒ่าเป็นบ่ที่เอามาเนาะครับเนาะ
ผู้เฒ่าจ้าเพิ่น
เพิ่นได้ไปเอาน้ำผู้เฒ่ามาเนาะครับเนาะมาฝากพี่น้องเฮา
จ้า
อยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์
จ้า
แม่พันธุ์เนาะครับประจำคอกของเฮาเลี้ยงเอาเนาะครับพอพอพันธุ์ยิ่งใหญ่เนาะครับจนเก่าเนาะครับผม
ใหญ่ เอายิ่งใหญ่ เจ้าโลโก้
เอ่อมาเบิ่งด้านหลังเนาะครับเนาะ มาเบิ่งด้านหลังเนาะครับเพิ่นนะครับ อ่างามนะครับเพิ่นเกิด แต่เริ่มผสมวันที่สิบเอ็ดกันยาหกสามเนาะครับ
สิบเอ็ด กันยา หกสามจ้ะ
กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบห้า
หาสิงสิงหาหกสี่
สิงหาคมหกสี่ สิงหา สิงหาตุ
ได้สามสามเดือนกว่า
สะสิงหากันยาตุลาบ่
ตุลา
สามเดือน
นั่นนะคะพอพันธุ์ใหญ่
ครับป้าโถลำตัวใหญ่ดีเนาะ
เมียนยาว
เบิ่งยาวใหญ่
ลูก
ลูกเอ่อ เพิ่นเจ้ายิ่งใหญ่เนาะเจ้ายิ่งใหญ่เนาะครับเบิ่งโอ้อัตลักษณ์เป็นตาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับผม
เจ้ายิงใหญ่ค่ะ แชมป์สีสนามพอพันธุ์นะคะ
ครับ ครับผม
แชมป์สีสนาม
ครับดึงขึ้นไปอีกนะครับผม
<laughs> มามาลูก
ครับมาเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับเนาะหางโค่นหางใหญ่เนาะครับนี่
คุณมาแล้ว
โค่นหางใหญ่งามครับทรงลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ
ต้องลูกดีค่ะ
เพิ่นเป็นลูกที่ใดแล้วนี่ครับตัวนี้
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเนาะของแม่นางตัวนี้เนาะครับเนาะ
แมนค่ะ แม่นางตัวนี้ค่ะ
อ่าครับ ครับเบิ่งสวยๆงามๆเลยครับลูกเพิ่น
ลูกกับซัมแม่
ลูกซัมแม่เนาะครับเป็นลูกตัวผู้นะครับ
ได้สามเดือนกว่าๆนึงนะคะลูก
แม่เพิ่นจะท้องว่าง
ท้องว่างอยู่ค่ะ
เอาไปพัฒนาอีกได้เนาะ
พัฒนาได้อีกอยู่จ้ะ
ครับพัฒนาได้อีกเนาะครับผมงามๆเลยครับอัตลักษณ์ดีเนาะครับแม่เพิ่นก็
ค่ะ
สวยงามนะครับหกมาหาแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับเปิดราคาหลายปานใดครับผม
ราคานะคะเก้าสิบเจ็ดกับหาลอยไหมค่ะต่อรองได้ค่ะ
เก้าสิบเจ็ดกับห้าร้อยเนาะต่อรองได้เนาะครับผมเนาะอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้อีกเนาะครับผมได้ลูกตัวผู้ของเจ้าน้ำเจ้ายิ่งใหญ่เนาะครับเนาะ
แมนค่ะ จ้ะ ยิ่งใหญ่ค่ะ
เจ้ายิ่งใหญ่เนาะครับผมเบิ่งห้วยผูงามอัตลักษณ์เด่นชัดเนาะเป็นตัวผู้เนาะครับ
ตัวผู้สวย
เบิ่งขวัญเนาะครับขวัญหาบเงินหาบทอง
ทองค่ะ
ตัวสีทองนะครับงามครับหัวโหนกหัวโน้นดีนะครับ
สีทองขนขนสวยเนาะค่ะ
คนสวยนะครับผม
ขนสีทอง
ครับเปิด หนึ่งเก้าหมื่นเจ็ดพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยเนาะครับต่อรองได้ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
แมนค่ะ ต่อรอง ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสามหก
สามสามหก
ศูนย์สามเจ็ดห้าค่ะ
ศูนย์สามเจ็ดห้าเนาะครับ
แล้วก็ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์เนาะครับ
เก้าเก้าหนึ่งห้าค่ะ
กับเก้าหนึ่งห้าเนาะครับรัดดาวันเนาะครับเนาะ
แมนค่ะ รัดดาวันฟาฮวนค่ะ
ค่ะ ครับรัดดาวันฝ่าหวนเนาะครับผม ซื้อมวลเนาะครับผมรัดดาวันเนาะครับผมครับตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมตัวที่สองนะครับเป็นผูน้อยเนาะครับเนาะ
ปูน้อย
อ่า สายพันธุ์ใดครับผมตัวผู้
สายพันธุ์บานๆค่ะ
สายพันธุ์บ้านๆเนาะครับความสูงเพิ่นหลายปานใดครับนี่ เดี๋ยว
ความสูงร้อยสามสิบกว่าบ่ค่ะ
อ่า เขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
ราคาหาสิบเก้าค่ะ
ห้าสิบเก้าต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
ผมครับผมอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคอกของเฮาก็ติดต่อเขามาหารัดดาวันเนาะครับเนาะ
ระดาว่าไงค่ะ
ครับผมสวยๆงามๆเลยครับครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ